ดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเรานะฮะ
อีกแล้ว
อันนี้ก็ โค อะไรนี่นะครับ นี่ครับเป็น โค โอ ดับเบิลยู อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เราก็
เอาเดี๋ยว
จะมาโปรโมทเซิร์ฟ
เอามือ
เซิร์ฟเรานี่เป็นแนวชีวิตรอดนะฮะ หาของเองไม่แจก ไม่ ไม่แจกของฟรีนะครับ นี่ก็รายชื่อแอดมินดูนะครับ ผมแอดมินใหญ่นะครับ นิสุระ เอ็ม ที พี อันนี้โคอันนี้ก็แอดมินเรายังไม่รับนะครับ นี่ก็จะตามมาไหม
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้ก็ เซลลี่ เซลลี่
เอาไม่เลย
ขายของนะ อันนี้ก็
ชอบเลย
ขายเมล็ด ขายเม็ดมรกตนี่หายากที่สุดนะ ขายแตงโมนี่ก็โอ้โห เราก็ชวนน้องๆเรามาเล่นกันด้วยนะครับ ชวนน้องๆด้วยกันก็มาเล่นเซิร์ฟผมนะครับ
โอ้
จำกัดเข้าได้แค่ยี่สิบคน ปลั๊กอินครบนะครับ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็ shop นะครับ
เขาว่าสิบ
นะครับ shop ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะไป
ไม่ได้
พาไปดู warp ต่างๆนะครับ
เอาดีที่บอกว่าเราไม่เลย
มัน ออกมาเลยอะ ครับ นี่ก็เดินหาของขุดหิน มวยลาวา เราก็จะไปดูมวยลาวากันเลยนะ
อยู่กับพี่เล่นกัน พี่แพ้
นี่ก็เข้าไปเลย โอ้โห แหลกมากๆเลยครับ
แม่ดึงมาแล้ววะ
ตอนนี้ก็ขุดที่อะไรไม่ได้ พิมพ์ข้อความก็ไม่ได้นะ
เราจะพูดได้
ตอนนี้ครับ
อ้าวพูดไม่ได้
ผมขออนุญาตออกเข้าใหม่ฮะ
แอมมา
ผมว่ามวยลาวานี่ปัญญาอ่อนชิบหายเลยฮะ เงียบผมก็เงียบ เงียบมวยลาวานะครับ เงียบนี่ อันนี้พวกน้องๆผมนี่ฟันเยินนะฮะ ที่ได้แล้วเป็นแค่ลูกสกรีนฟันเยินนะฮะ สองตัวนี้นะฮะ ตีตายอย่างนี้ เอาไปคนละทีนะฮะ
วะ อย่าดิอ่ะ
เงียบ น้องๆก็เล่นอยู่กันข้างล่างนะครับ
อ่ะ เอ้ยมามวยละวาแล้วเย้
เดี๋ยวไปเจอ วันนี้เราจะไปดูไอจูกันนะฮะ
เอ้ยมามวยเวลาวาแล้วอ้าวไปกันเลย
นี่ครับ ก็บอกแล้ว
มามา อุ้ยเกือบตก
นี่ครับไอจูอยู่ไหนนะฮะ
อุ้ย นี่ไงไอ้จูไอ้จู
นี่ครับ
เฮ้ย
ไฟฟ้ามันเล่นหลายคนมันก็จะแหลกนี่ครับ ไอจูนี่นะฮะ โอ้โห ตูดนี่ดำปี๋ๆวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับ วันนี้เราก็ทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างนะครับ ด้านใต้นี้ครับ เดี๋ยวดูทางคลิปนี้เลยครับ ห้าเก้า เอ ห้าเก้าสองเจ็ดเก้า จุด L E E T จุด C C โพสก็ ห้าเก้าสองเจ็ดเก้า นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะวาร์ปไปในวาร์ปแต่ละอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เซิร์ฟเราก็ เอาแนวชีวิตรอด เซิร์ฟเราชื่อ เอ็น ซี Craft นะครับ คลาสสิกครับ เอ้ย มอเตอร์ไซค์มั่ง เออ ไม่ใช่ เออ นั่นแหละนะครับ นี่ก็ให้ฝึกกระโดดเล่นกันนะฮะ กระโดดเล่นกันไปเลยนะฮะโอ้ยกระเทย โอ้ยนี่มีกระเทยนี่ต้องให้ยศแล้วนะฮะ นี่ก็ ไอ พี ตามนั้นเลยนะฮะสวัสดีครับ